สวัสดีครับผมก็มาเจอกับผม เก้าเก้า Guangzhou นะครับ เจอกันที่เกม Juicy Fruits Multihold มีมาที่ หกสิบ เค นะครับคุณผู้ชมมาเริ่มไป ไหลไปก่อนจะเข้าเลยไหม ก็ยังไม่เข้านะครับ เหลือจะรั่ว คิดว่าจะมาไวไง <laughs> ที่ไหนได้ มันมาล้อหลอกครับ มาก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแหละครับผม ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด sub ไว้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็ โดนไปสองเกมแล้วนะครับ ไม่ได้เอาลงให้เบิ่งนะครับ เพราะว่า เฮ้ย เอาว่ะ อ่า ของฟรีเข้ามาครับรอบนี้ เฮ้ย ถือว่ามาไวอยู่นะเนี่ย เกมที่ผมโดนไปก็จะเป็นเกมคาเคนของค่าย PP นี่แหละ ก่อนหน้านี้นะครับ คาเคนบอนตี้นะ แล้วก็เกมที่สองก็จะเป็นเกม Wild Bandit นะครับผม เกมใหม่ที่ผมลั่นแม็กวินไปที่ ไปที่ตอนเท่าไหร่วะ น่าจะ สอง เอ็ม ครับ เออ กลับมาเล่นอีกครั้งโดนเลยว่ะ รอบนี้ เหลือจะเชื่อเลย จริงด้วยนะ ถ้าได้แม็กวินแล้วกลับไปเล่นก็คือมัน มันไม่มาให้เลยนะ ก็ถือว่าฟุกจัดนะครับ รอบนั้นนะ แต่เกมนี้เกมที่สามไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เพราะว่า สองเกมโดนไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ เกมหมึกกับคาวบอย คาวบอยใหม่ล่าสุด ที่ผมได้แม็กวินนั่นแหละ อืม สองเกมละ เกมนี้เกมที่สาม ก็คือถ้าเกมนี้ไม่มาอาจจะไม่ได้เห็นคลิปนี้นะครับ เพราะว่า มันโดนไปแล้วสามเกมนะครับ ก็ไม่ได้เอาลงนะ แต่ผมก็น่าจะ ไปต่อที่ค่ายอื่นเลยแล้วกันนะมาหรือเปล่าเนี่ย ขอเป็นข้างนอกก็ได้นะ เพราะว่าข้างในเมื่อกี้มันก็เกลือ เกลือเกินว่ะเฮียต้องได้เป็น scatter สีเขียวนะครับ สามอัน แต่จริงๆแล้วมันมาข้างนอกก็ถือว่า ก็ลั่นอยู่นะ เคยลั่นเกมนี้แบบว่ามันมาข้างนอกนะวาย แต่วายต้องตัวใหญ่หน่อย ถ้าวายแบบ standard ก็ไม่น่าจะลั่นได้ นี่ เอ้า ยัง ยังน้อยอยู่ มีจึงซะ สองสามทีปะ สักนิดสักหน่อยสักหน่อยก็แล้วกัน สักจึงสองจึงอ่ะ โอ้โหอะไรกันนั่นน่ะ ให้ตายเถอะโรบิน วายมาเยอะเกิน <laughs> เอาเรื่องมาวันนี้โคตรตึงเลย อู้อะไร ได้เป็นไนท์นะบิ๊กวิน ก็ไม่ได้เยอะอะไร หรือว่ามันบังคับให้เล่นโบนัสครับเนี่ย จริงๆแบบว่า ข้างนอกมันก็ต้องแบบว่า เอาสักหน่อยอะ ยังนะ นี่ไงมันต้องแบบนี้ครับเฮีย เออเริ่มมาให้เห็นละโอเคกลับมาเท่าเดิมครับ ได้เวลาเพิ่มแล้วรอบนี้ จัดไป โอเคจะได้รู้ว่ายังมีอะไรให้เห็นอยู่นะวายอ่ะ เพราะว่า ถ้ามันเงียบทั้งหมดเลยมันก็ไม่น่าไปใช่ปะ จริง มันเหมือนกับเกมที่มันไม่อยากจะแจกอ่ะ มันก็ไม่มีความรู้สึกที่ว่าจะไปต่อนะจริงผมรู้สึกแบบนี้เลยนะครับทุกคน ถ้าข้างนอกมันเงียบอะไหลไปแล้วไม่มีอะไรเข้าแล้วมัน ไม่อยากไปต่อเออนี่มันต้องแบบนี้นี่ไงแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรครับ ก็ได้เรื่อยๆนิดๆหน่อยๆก็สะสมไปเอาแล้วกันนะ ก็ต้องมาแล้วล่ะ โดนไปสองเกมละ รอบนี้ขอเลยแล้วกันนะเฮีย โอ้อะไรแตงโมเหรอ ตัวที่ลั่นที่สุดน่าจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน เอาแบบว่าบรึ้มเลยอะ ขอเลยได้ไหม แล้วมันจะกลับมาเท่าเดิมแล้วนะเนี่ย โอ้สวย ไม่ถึงกับเซนนะ เกมนี้ มันไม่มีแบบ อันนี้เหรอครับ มีแบบว่า เออ ไม่ใช่ว่ะ มันต้องเป็นอีก อีกเกมหนึ่งนะ มันน่าจะเป็นเวอร์ชันแรกแหละ เพราะว่าภาคแรกผมได้แม็กวินนะ ก็เป็นร้อยได้ประมาณ ห้าร้อยเค ครับ ก็คือวายเต็มแผงเลย แต่ภาคนี้ภาคที่สอง อันนี้มันเป็นภาคล่าสุดยังไม่เคยได้นะ เพราะว่าอันนี้มัน มันมีสี่หน้าจอครับ ถ้ามันเข้า scatter แต่ภาคแรกมันคือหน้าจอเดียวไง อันนี้มันถ้าเข้าโบนัสแล้วมันเป็นสี่หน้าจอ ใช่ มันไม่เหมือนกัน อันนั้นจอเดียว อันนี้สี่จอ แต่ก็ max win ได้ ถ้ามันแจกนะ แต่ถ้ามันไม่แจกมันก็ไม่ max win <laughs> แล้วก็พูดให้งงเฉยเลยนะ หืม ล่วงแล้วครับ รอบนี้ เกินไปหรือเปล่าเฮีย ตอนแรกก็ทำทรงเหมือนจะแจกนะ เอาไปเอามาก็คือแบบล้อหลอกกันเฉยเลยนะเนี่ย โอ้โห ผมก็ไม่ได้รีบอะไรนะ ดูเหมือนว่า จะมีคืนเจ้าแล้วนะครับ รอบนี้ เฮ้ย เอาจริงหรือเปล่าเนี่ย น่าจะของจริงแล้วนะเนี่ย เฮ้ย เชี่ย เอาแล้วไง โห ไหลดูดไม่พักเลย โว้ว เกินไป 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 มันเกินไปไหม ถามใจเธอดู นี่ไง สามสิบสองเค โว้ว เอาว่ะ กลับมาได้อยู่นิดนึง เกือบไปแล้วไงเมื่อกี้ เงียบแปลกๆครับ เกือบโดนแดกแล้วไง <laughs> เหลือจะรั่ว โอ้โห แบบนี้ก็มี อ่า สวยจัดครับเฮีย เมกาไปสิ เอาซิ เอาซิ รอบเนี้ย เท่าไหร่แค่นั้นแหละ แต่คงไม่เยอะเท่ากับเซน เฮ้ย แต่ก็ขึ้นมาที่ เก้าสิบเค เลยครับเนี่ย มีมา หกสิบเค ท่านผู้ชม โอ้ สิบเค ได้อยู่นะเนี่ย แต่ก็ไม่ลั่นถึงหนึ่งเท่าเลยนะ เอาเป็นว่าผมเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เอาแบบ play safe play safe ไปก่อน เพราะว่าผมโดนมาสองเกมแล้วอ่ะ ก็ต้องแบบว่าได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นก่อนนะ มันไม่อยากจะเล่นกับความโลภของตัวเองนะครับ เพราะมันก็เจ๊งไปด้วยกับความโลภของตัวเองก็เยอะเหมือนกันนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ